พุธนะคะ เจอกันเหมือนทุกๆวันเช่นเคย เด็กๆจ๋า วันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือ ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ สาระที่1เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะลูก แล้วเปิดรอคุณครูหน้าที่ 31 32 33 วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัด 3 หน้าเลย เด็กๆเปิดรอที่หน้า 31 นะคะ แต่ก่อนที่จะไปฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้หนูฝึกออกเสียงโฟนิกส์ A ถึง Z กันก่อน ไปฝึกออกเสียงตามกันเลยนะคะ
Phonics A to Z ฝึกออกเสียงโฟนิกส์ตัวอักษร A ถึง Z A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  apple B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  ball C K K K cat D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  dog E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  egg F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  fish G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  girl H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  hen I E E E ink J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  jam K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  kite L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  lion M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  mouth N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  nose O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  octopus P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  pen Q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  queen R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  rat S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  sun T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  toy U A A A umbrella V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  van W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  window X X X box Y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  yo-yo. Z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  zoo.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้ได้ฝึกออกเสียง Phonics A ถึง Z ตามกันบ้างไหมคะ ใครที่ยังจำตัวอักษร แล้วออกเสียง Phonics A ถึง Z ไม่ได้ พยายามฝึกฝนทบทวนบ่อยๆด้วยนะคะลูก ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ เด็กๆเปิดที่หน้า 31 มี 3 กับ 1 นะคะ หน้านี้นะคะลูกข้อ 1 เด็กๆสังเกตนะคะ เป็นรูป ตับ ก็คืออวัยวะภายในร่างกายของเรานั่นเอง เด็กๆดูที่ ให้เด็กๆสังเกตที่รูปร่างลักษณะของตับนะคะลูก ก้อนแรกเป็นยังไงคะ ใหญ่ อันที่สองเล็ก เราจะไม่พูดว่าตับใหญ่ตับเล็กนะลูก ให้พูด แทนเลยว่าใหญ่เล็ก อ้าวทำพร้อมกันนะ ใหญ่ เล็ก ใหญ่ เล็ก ใหญ่ เล็ก ใหญ่ ตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะ เล็กนั่นเอง วงกลมที่กอไก่ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 ค่อนข้างยากนะคะลูก เด็กๆต้องฟังครูปุ้มนะ ข้อ 2 จะทำแบบข้อ 1 ไม่ได้เลย เพราะว่าเขาจะไม่เรียงแบบนี้ให้เราแล้ว ให้เด็กๆสังเกตขวดสุราหรือว่าขวดเหล้าที่อยู่ด้านหน้า เราจะอ่านค่าของขวดที่อยู่ด้านหน้าก่อน เด็กๆสังเกตที่สีเราเรียกชื่อสีเลย ดำ ดำ เหลือง ตรงนี้ก็ต้องเป็นเหลือง ช่องที่2แถวที่2ด้านหลังนะคะ เหลือง เขียว เหลือง ตรงนี้ก็ต้องเป็นสีเขียว โอเค นั่นก็คือ ข้อไหนคะ เหลืองเขียว กอไก่นั่นเอง ต่อไปข้อ 3 เป็นรูปก้อนเนื้อเด็กสังเกตที่รูปร่างลักษณะของก้อนเนื้อนะคะ อันแรกคือ เล็ก ใหญ่ ใหญ่ เล็ก เล็ก ใหญ่ ตรงนี้ต้องเป็นใหญ่และเล็ก กอไก่หรือขอไข่คะ กอไก่ เพราะว่าขอไข่จะเป็นเล็กใหญ่นะคะ เด็กๆต้องสังเกตดีๆ ต่อไปข้อ 4 เป็นรูปเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทานแล้วไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา แถมยังเป็นโทษต่อตับของเราด้วยนะคะ สังเกตขนาดของแก้วเลยค่ะ พูดตามคุณครูนะคะ เล็ก ใหญ่ ใหญ่ เล็ก เล็ก ใหญ่ ตรงนี้ต้องเป็น ใหญ่นั่นเอง คือข้อไหนคะ กอไก่ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้า 32 เลยค่ะ หน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงภาพการดูแลรักษากระเพาะอาหาร และลำไส้มายังผังแบบฟอง ผังแบบนี้เราเรียกว่าผังแบบฟองหรือ Bubble Map นะคะ อะไรที่เป็นการดูแลรักษากระเพาะอาหาร ภาพแรกทานผักและผลไม้ เป็นการดูแล รักษากระเพาะอาหารเหมือนกัน นอกจากจะดูแลกระเพาะอาหารแล้ว ยังดูแลร่างกายของเราได้ด้วยนะคะ ต่อไปภาพที่2ทานอาหารที่ เน่าบูดหรือมีแมลงวันตอมได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะอาจจะทำให้เราเกิดการปวดท้องได้ ต่อไป ภาพเด็กที่กำลังทานอาหาร และมีรูปนาฬิกาอยู่ใช่ไหมคะ ภาพนี้เขาบอกว่าทานอาหารให้เป็นเวลาหรือตรงเวลา ก็เป็นการดูแลรักษา กระเพาะอาหารและลำไส้เหมือนกัน ต่อไป 32 ดื่มนม ดื่มนมก็เป็นการดูแลรักษา อวัยวะ ภายในร่างกายของเรา แล้วก็กระเพาะอาหารด้วย สุดท้ายดื่มน้ำอัดลม ใครดื่มเยอะๆอาจจะทำให้เราปวดท้องได้ เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่สามารถนำมาดูแลรักษากระเพาะอาหารของเราได้ ต่อไปหน้าที่ 33 มี 3 กับ 3 ใช่ไหมคะ เปิดไปเลย แต่ว่าก่อนที่จะทำหน้าที่ 33 เรามา ฝึก อ่านคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร U V และ W กันก่อนนะคะ ออกเสียงตามคุณครูเลยค่ะ U อ่ะ up แปลว่าขึ้น U อ่ะ umbrella แปลว่าร่ม V V vans รถตู้ V V vase แจกัน W V wall แปลว่ากำแพง W V window หน้าต่าง อ่ะเมื่ออ่านคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเหมือนเดิมเลย จะมีบรรทัดที่มีรูปดินสอนะคะ เราจะเริ่มเขียนที่บรรทัดนั้น อ้าวทวนคำศัพท์อีกหนึ่งรอบ U อะ up แปลว่าขึ้น U อะ umbrella แปลว่าร่ม V V van รถตู้ V V vase แจกัน W V wall กำแพง W V window หน้าต่าง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะทำกันได้บ้างไหม เด็กๆจ๋าอย่าลืมนะคะลูก เขียนงานให้คุณครู เขียนสวยๆ เต็มบรรทัดเลย ตัวพิมพ์ใหญ่ก็ดูตามรูปแบบด้านบน เขียนให้เต็มทั้งสองช่อง ส่วนตัวพิมพ์เล็กก็เขียนตามรูปแบบด้านบน เขียนแค่หนึ่งช่อง แต่ตัวอักษรตัวไหนที่หางยาวขึ้นข้างบน ก็ลากขึ้นไปอีกหนึ่งช่อง ส่วนตัวอักษรตัวไหนที่หางห้อยลงข้างล่าง ก็ลากลงมาให้ถึงข้างล่างนะคะ อ่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูปุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะลูก แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ